สวัสดีครับ เอ่อช่วงนี้ก็เหลืออีกไม่กี่วันก็เป็นวันสงกรานต์นะครับ ก็ ผมอยู่ลำตะคอง รถสามารถเคลื่อนตัวได้ดีนะครับ ยังไม่ติด อาจจะยังไม่ถึงวันที่ บางบริษัทห้างร้านก็ยังไม่ได้ ปิดนะครับ บางคนก็อาจจะเป็น อีกวันสองวัน ส่วนวันนี้เป็นวันที่สิบ สามารถเคลื่อนตัวได้ดี หลังจากทำภารกิจที่อำเภอปากช่องเสร็จก็จะเดินทางกลับ ก็เก็บบรรยากาศนะครับสองฝั่งข้าง ช่วงเขื่อนลำตะคอง ครับก็ ศึกษาให้ดีนะครับ ก่อนท่านเดินทางก็ ทางไหน ดูนะฮะ รายงานการจราจรนะครับว่า ทางไหนที่จะสามารถเลี้ยงการเดินทางได้ก็เลี้ยงนะครับ แต่ช่วงนี้ยังสามารถเคลื่อนตัวไปได้ตามปกติ แม้ตัวผมเองผมก็จะพยายามเลี้ยงนะครับว่า จะออกทางชัยภูมิ หากท่านใดที่เดินทางมา ช่วงเย็นๆนะครับ อาจจะ ติดนะครับผม ก็ขอเก็บบรรยากาศ การเดินทางกลับสู่ภูมิลำเนาของแต่ละคนนะครับ นี่ฮะ หนังสือพิมพ์บางฉบับเขาชมว่า เป็นทางด่วน นะฮะที่สวยที่สุดในประเทศไทยนะครับ บางคนเขาบอกมาอย่างนั้น อีกสักครู่ท่านก็จะเห็น เขื่อนลำตะคองนะครับผม อากาศไม่ร้อนนะครับ พอดีในการเดินทาง นะสองฝั่งข้างท่านก็จะเห็นต้นราชพฤกษ์หรือต้นคูนนะครับ ดอกไม้ประจำชาติของประเทศไทย เหลืองอร่าม เสียดายที่เรายังไม่เห็นต้นจานนะฮะ หรือต้น ทองกวาวนะครับ นะฮะ การเดินทางก็สามารถเคลื่อนตัวได้ดี ใช้ความเร็วได้ประมาณหกสิบหรือเก้าสิบนะครับ นะฮะก็เราผ่านเขื่อนลำตะคองแล้ว ผมก็จะหันกล้องไว้ให้ดูบรรยากาศสักหน่อย ครับผม ก็ขออวยพรให้ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ท่านใดที่เดินทางจะไปเหนืออีสานไปทางใต้นะครับ ขอให้เดินทางด้วยความปลอดภัย ใช้สติในการขับนะครับ อย่าใจร้อน ค่อยถ้อยทีถ้อยอาศัย อภัยให้ซึ่งกันและกันนะครับ และท่านจะสามารถเดินทาง สู่จุดหมายปลายทางได้ ครับ ก็ผมจะปล่อยให้ดูบรรยากาศนะครับผม สวยมากครับ สวยงามมากเลย อ่า อันนี้คือคานเขื่อนลำตะคอง ครับ ปกติ ช่วงปกติเราจะเห็นพระธุดงค์นะครับ บางครั้งก็จะเดินธุดงค์ เดินเพื่อที่จะทำกิจวัตรของท่าน บางองค์ก็ เดินผ่าน ญาติโยมก็จอดรถ ถวายน้ำ แต่บางองค์ก็จะ นิมนต์ขึ้นรถท่านจะไม่ท่านจะไม่ขึ้น ฮะเพราะว่าบางองค์ท่านจะสัตตวาจาว่าว่าจะเดินธุดงค์ไปจนกระทั่งถึงจุดหมายปลายทาง สวนท้าวสุรนารีนะครับผม ครับในวาระดิถีปีใหม่ไทยนะครับก็ขอให้อวยพรให้ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับมีสุขภาพแข็งแรง มีอายุมั่นฝันยืนนะครับ แล้วก็สิ่งสำคัญที่สุดก็ หากเดินทางกลับก็ ขับรถด้วยความระมัดระวังนะครับผม ครับสำหรับวันนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ